สวัสดีครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยวันนี้คุยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในอาเซียนนะครับกับมิติที่จำเป็นจะต้องมีการปรับตัวโดยเฉพาะภาคการเกษตรครับเรื่องของภาษีดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ปัญหาแล้วก็ทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับว่าจะเป็นศูนย์ในที่สุดแต่ในแง่ของศักยภาพทางด้านภูมิศาสตร์และก็ศักยภาพของการแข่งขันหลายคนมีความกังวลทั้งในแง่ของข้าวยางพาราน้ำมันปาล์มน้ำมันมันสำปะหลังแล้วก็สินค้าเกษตรอื่นๆนะครับว่าจะสามารถรักษาความแข็งแกร่งแล้วก็สามารถที่จะแข่งขันกับเพื่อนบ้านได้หรือไม่แม้ว่าโอกาสในการแข่งขันด้านการเกษตรของไทยจะสูงกว่าหลายประเทศในภูมิภาคแต่ข้อจำกัดก็มีนะครับก็ทำให้บางรายจำเป็นจะต้องมีการปรับตัวเพื่อทำให้เกิดเสถียรภาพด้านการแข่งขันอย่างแท้จริงนะครับวันนี้เราจะร่วมวิเคราะห์และพูดคุยกับนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์นะครับว่าสินค้าเกษตรไทยจะสามารถเดินหน้าอย่างไรภายใต้ภาวะที่เป็นแบบนี้วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอรรถพิสารวณิชนะครับคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์และผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณอภิรักษ์ครับ
พืชเกษตรไทยยังสามารถแข่งขันได้ในอาเซียนหรือเปล่าครับอาจารย์
เอ่อต้องแยกเป็นตัวตัวครับ
เอาข้าวก่อนฮะ
ข้าวก่อนข้าวต้องบอกว่าเป็นดาวร่วงครับในอาเซียนครับ
อืม
เพราะว่าจะแข่งลำบากนะฮะในในอนาคตหลังจากเปิดเอ
อืม ครับ
อี ซี แล้วเนี่ยนะครับเพราะว่ามีคู่แข่งที่สำคัญก็คือเวียดนาม
อืม
และที่กำลังจะมาแรงก็คือข้าวจากพม่า
ซึ่งถ้าเกิดเขาเปิดประเทศขึ้นมาเมื่อก่อนเขาเคยปลูกเป็นอันดับหนึ่งของโลกมากกว่าไทยด้วยซ้ำไป
เมื่อสิบปีที่แล้วเมื่อสิบปีที่แล้วใช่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 
เออ
เวียดนามเองก็ร่วมพัฒนาข้าวกับประเทศกัมพูชา
ครับ
แล้วก็สินค้าข้าวของเขาเนี่ยก็ถูกกว่าข้าวของเรา
อืม
ราคาเขานะครับราคาเขาเนี่ยถูกกว่าข้าวของบ้านเราเพราะฉะนั้นเวลาส่งเข้าไปในอาเซียนซึ่งอาเซียนเนี่ยกำลังซื้อยังไม่เยอะมาก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าราคาถูกๆแน่นอนผู้บริโภคในอาเซียนเขาก็ซื้ออยู่แล้ว
อืม
นะครับความเสี่ยงมันมีอยู่สามเรื่องของประเทศไทยคือที่ต้องไปลุกดูนะครับคุณอภิรักษ์หนึ่งเรื่องราคา
อืม
เรื่องของต้นทุนในการผลิต
อืม
และก็เรื่องของประสิทธิภาพในการผลิตก็คือต่อไร่
ข้าวถ้าหากเราจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโอเคละแก้ไขปัญหาสต็อกของเก่าที่ค้างกันอยู่ไปสามปีห้าปีว่าไปเนี่ยแต่วันนี้ถ้าจะมองยาวๆคงจะต้องเริ่มต้นกันแล้วต้องทำอะไรกันบ้างหนึ่ง
ครับ
สอง สาม
ผมว่าเรื่องของราคาเนี่ยเราก็ควบคุมยากเพราะราคาสินค้าของเราราคาข้าวเราเนี่ยไปขึ้นกับตลาดโลกใช่ไหมครับ
ครับ อืม
สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ก็คือเรื่องของต้นทุนในการผลิต
อืม
แล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพในการผลิตขณะที่ต้นทุนในการผลิตเราเนี่ยเทียบกับในอาเซียนทั้งหมดเนี่ยสูงมาก
อืม
หนึ่งตันในคุณอภิรักษ์หนึ่งตันเนี่ยเราเป็นหมื่นบาทต่อตันนะ ถ้าเทียบเป็นไร่ก็ประมาณสัก ห้าพัน บาทต่อไร่
อืม
นะครับต้นทุนในขณะที่เวียดนามต่ำกว่า สี่พัน พม่าต่ำกว่า สี่พัน
อืม
อย่างเงี้ยแข่งลำบากแน่นอนครับ
อืม
ถามว่าแล้วไปขายในตลาดเดียวกันไหมขายในตลาดเดียวกันทำไมเกษตรกรเวียดนามไม่เห็นโวยวายไม่เห็นเดือดร้อนเกษตรกรพม่าอยู่ได้เพราะว่าต้นทุนก็ต่ำครับ
อืม
พอหารบวกลบหลบหนี้ระหว่างราคาขายรายได้ที่ขายได้แล้วก็ต้นทุนเขาเหลือตังค์มากกว่าเกษตรกรไทย
ความแตกต่างของเราคือคุณภาพของข้าวที่สูงกว่าข้าวหอมมะลิที่โด่งดังไปทั่วโลกมันยังสามารถที่ทำให้เรา ขายในราคาที่สูงได้อยู่หรือเปล่าผมถามเหมือนคนไม่รู้เลย
เอ่อ เอ่อขายได้ราคาที่สูงอยู่ครับแต่ว่าเวียดนามเขาก็มีบอกว่าเขาก็มีข้าวคุณภาพดีของเขา
อืม
นะครับเขาก็มี jasmine rice เหมือนกัน
อืม
กัมพูชาก็บอกเขามี jasmine rice เหมือนกัน
อืม
นะครับพม่าก็มีคุณภาพสินค้าที่ดีกว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในการประกวดข้าวโลกเนี่ยนะครับประเทศที่ติดข้าวได้รางวัลข้าวคุณภาพของโลกในประเทศเวียดพม่ากับประเทศกัมพูชานะครับกัมพูชานี่สองปีซ้อนนะครับ
อืม อืม
แล้วคำว่า jasmine rice เราไม่ได้ใช้คำว่า jasmine rice นะครับเราใช้คำว่าไทยหอมมะลิ rice
อืม
นะครับผมคิดว่าในความหมายใน sense ของผู้บริโภคในต่างประเทศเองฝรั่งมังค่าเองเนี่ยอาจจะสับสนคำว่าหอมมะลิ rice นี่มันคือข้าวอะไรแต่เขา
ตกลงมันมันผิดหรือถูกเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นนี้เนี่ยคือเราเคยทำก่อนแต่คนที่ไปทำเป็น
ครับ
generic names ก็คงเป็นเป็นเอ่ออินเดีย
ครับ ครับ
แล้วท้ายที่สุดเราเหมือนหนีแต่คนอื่นก็ยังใช้เป็นเอ่อจัสมินกันอยู่
ผมว่าใช่ผมว่าอันนี้ต้องสื่อ
เราก็เลยมาเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนเป็นหอมมะลิ
ผมว่าต้องสื่อสารให้ให้ให้ผู้บริโภคในต่างชาติเข้าใจคำว่า jasmine rice กับหอมมะลิเนี่ยนะครับจริงๆมันก็คุณภาพเหมือนเหมือนกัน
อืม
นะครับต้องสื่อให้เข้าใจแต่ผมกำลังจะสื่อว่าคำว่า
อืม
jasmine rice เนี่ยมันเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษ
อืม
ซึ่งฝรั่งพอฟังแล้วก็เขาก็เขาก็เข้าใจเลย
เข้าใจ อืม
แต่ว่าใช้ทับศัพท์ว่าไทยหอมมะลิ rice เนี่ยอันนี้ต้องทำความเข้าใจของเขาหน่อยว่ามันก็คือข้าวหอมมะลิดีๆของเรานี่เองเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ที่จะต้องทำกันต่อไป
อืม
ถ้าเรามองย้อนกลับไปสิบปีที่ผ่านมาตั้งแต่สี่สิบเจ็ดคุณอภิรักษ์ถึงห้าสิบหกเนี่ยเราพบว่ารายได้ของเกษตรกรไทยเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือจริงๆต่อตันนะห้าร้อยบาทต่อตัน
โอ้ยไม่ไหวหรอก
รายได้สุทธิ
อืมอืม
เพราะนั้นมันไปอยู่พ่วงอะไรก็คือกลับไปตอนแรกก็คือผมพูดถึงเรื่องของต้นทุนในการผลิตใช่ไหมครับต้นทุนในการผลิตมันสูงมากๆ
อืม ค่ายาค่าน้ำมันค่ารถค่าแทรกเตอร์ค่าจ้าง
ค่าน้ำมันอะไรต่างๆค่าจ้างค่าเก็บเกี่ยวค่าฉีดยาอะไรพวกนี้นะครับมันแชร์ประมาณ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนในการผลิต
อืม
เพราะนั้นถ้าบอกว่ารัฐบาลช่วยผมว่าต้องไปสองฝั่งพร้อมๆกันก็คือว่ารัฐบาลต้องเข้าไปดูแลเกษตรกรเองต้องปรับตัว
อืม
นะครับในการใช้ปุ๋ยเคมีใช้ยาฆ่าแมลงพวกนี้เนี่ยเขาต้องปรับลดลงมาจึงจะช่วยลดต้นทุนได้
ครับ
แม้รัฐบาลช่วยไปเท่าไหร่ก็มันก็ไม่จบครับ
อืมอันนี้คือสิ่งที่เราเราต้องเปลี่ยนแปลง
มันต้องไปสองทาง ครับ
กลไกตลาดต้องเดินยังไง
กลไกกลไกตลาดผมว่า
ต้องเดินในแบบที่มันควรจะเป็นหรือจะต้องเข้าไปแทรกแซงอยู่บ้าง
ผมว่าสองทางคือต้องเน้นเรื่องคุณภาพข้าวต้องผลิตข้าวคุณภาพขึ้น
อืม
จริงๆเนี่ยผมไม่
เราหยุดพัฒนาหรือว่าเป็นเพราะว่าพม่ากับเวียดนามเขาเขาทำกันได้ดีขึ้น
เขาพัฒนามาเรื่อยๆครับเขาพัฒนาคุณภาพข้าวเรื่อยๆนะครับเวียดนามมีนโยบายสามลดสามเพิ่มลดปุ๋ยเคมีลดต้นทุนลดยาฆ่าแมลงเพิ่มคุณภาพข้าว
ต้นทุน อืม
เพิ่มเมล็ดพันธุ์ที่ดีในการปลูกข้าว
อืมอืม
ปรากฏว่าการใช้นโยบายนี้ของเวียดนามเนี่ยนะครับทำให้กำไรเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
เขาทำแบบนี้กับข้าวผมถามถามอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องยางพาราเรามักจะถูกเปรียบเทียบระหว่างเรากับมาเลเซียอยู่เสมอว่าเราขายแต่ยางดิบยางแผ่นในขณะเขาขายถุงยางอนามัยหรือขายถุงมือทุกชนิดในโลกที่เขาสามารถทำได้
กำไรของชาวนา กำไรครับ ครับ
เอ๊ะข้าวเราก็ไปไม่ได้ยางเราก็ไปไม่ได้ยางนี่ปัญหาเหมือนกัน
ยางคุณอภิรักษ์มีประเด็นนิดเดียวนะครับประเด็นก็คือว่าตัวเลขนี้ผมพูดคุณอภิรักษ์ก็คิดต่อได้เลยอ้างอิงได้เลยต่อได้เลยคือประเด็นก็คือว่า
อ้างอิงได้อืม
ในวัตถุดิบยางเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าสู่กระบวนการต้นกลางน้ำกับปลายน้ำคือเข้าสู่โรงงานนั่นแหละ สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
สิบสามเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราส่งออก
อืม
คิดคนทั่วไปคิดง่ายๆคือว่านั่นคือเราเอาความเสี่ยงของเราอนาคตของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางไปขึ้นกับตลาดโลก แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
เข้าสู่โรงงานเรา สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจีนไม่ซื้อยุโรปไม่ซื้อสหรัฐไม่ซื้อท่านเราโดนแน่นอน
ก็ตอนนี้อยู่ที่ว่า
ว่าแปดสิบเจ็ด
จีนเอ่ยหรือว่าตลาดรถยนต์เอ่ยอะไรเอ่ยถ้ามันขึ้นก็ขึ้นแต่ถ้ามันไม่ขึ้นเราก็ตกลงหมด
ลดมาหมด ครับเห็นชัดเจนครับ
อืม
แล้วมาเลเซียเป็นยังไงครับคุณอภิรักษ์พูดถึงมาเลเซียมาเลเซียตรงนี้มันไม่ใช่ สิบสามเปอร์เซ็นต์มาเลเซียเนี่ยเข้าสู่โรงงานเขา
อืม
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
อื
เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ม
ง่ายๆเลย logic ง่ายๆเพราะนั้นเราทำยังไงครับให้ราคายางราคายางไม่ตกเพิ่ม สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี้ขึ้นครับ
อืมอืม
สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบ ตั้งเป้าเลย
อืม
เพิ่มเพิ่มยังไงก็มาทำภายในประเทศเรา
อืม
ก็คือให้แปรรูปมากขึ้น
อืม
แปรรูปมากขึ้นจบแล้วครับยังไม่จบต้องสร้าง demand เกิดขึ้นสร้างความต้องการสินค้าที่แปรรูปต่อนะ
อืม
ไม่ใช่เดี๋ยวให้เงินไปแล้วให้เงินกับ สหกรณ์ในต่างจังหวัดวิสาหกิจชุมชนในต่างจังหวัดนี้สร้างโรงงานขึ้นมาแล้วเอาของมากองกองเป็นผลิตภัณฑ์ยางทั้งหมดแล้ว แล้วตกลงยังขายไม่ได้เอาราคาตกอยู่ดีเพราะนั้นต้องสร้างความต้องการซื้อในประเทศเกิดขึ้นครับสร้างยังไง
อืม
เอกชนในประเทศไทยสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ยางเยอะแยะเลย หน่วยงานของรัฐในประเทศไทยก็สั่งซื้อยางจากต่างประเทศเยอะหันมาซื้อของเราสิครับ
อืม
หันมาซื้อของเรา
ครับจริงๆแล้วสองอย่างวันนี้จริงๆจะคุยหลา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 ยพืชเลยนะฮะแต่โจทย์คล้ายๆกันเลยก็คือว่าเราเราสามารถผลิตเอ่อที่มันเป็นเอ่อเอ่อวัตถุดิบขั้นต่ำได้หมดเลยเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันมีคุณภาพที่ดีขึ้นเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มใช่ไหมฮะ
ครับ โจทย์ ครับ ใช่ใช่ ใช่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 
เพราะไม่งั้นเราก็ต้องเจอปัญหาเดิมๆคือปัญหาเรื่องของราคา
เป็นเป็นหมดเลยอันหนึ่งก็คือแปลต้องแปรรูปต้องแปรรูป
อืมอืมอืม
อย่างข้าวเนี่ยย่างข้าวทางหนึ่งก็ต้องแปรรูป แปรรูปแล้วก็ปลูกข้าวที่มีคุณภาพ
อืม
ผมยังสนับสนุนการอุดหนุนของรัฐนะครับแต่ว่าอุดหนุนที่เป็นแยกส่วน
อืม อืม
อุดหนุนเกษตรกรที่ ที่เป็นรายเล็กๆให้เขาแกร่งขึ้นให้เขาแกร่งขึ้น
อืม อืม
ให้เขาขายได้ขึ้นหรืออุดหนุนเกษตรกรทั่วไปที่คุณผลิตมาเลยรัฐบาลอาจจะจะรูปแบบในการจัดการอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยนำเสนอ คุณผลิตมาสินค้าข้าวที่มีคุณภาพเดี๋ยวเราจะซื้อ
อืม
แต่เดี๋ยวจะใครจะซื้อเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับว่าใครจะซื้อนะครับอย่างเงี้ยมันจูงใจให้ให้ตลาดข้าวเราดีขึ้น
อืม อืม ครับมันสำปะหลังช่วงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีการพูดถึงมากมากนักแต่ถ้าเรายังอยู่ในกลไกหรือวนเวียนแบบนี้อาจารย์มองว่าโอกาสที่จะเจอปัญหาแบบที่คนอื่นพืชอื่นๆเจอจะมีไหมฮะ
ไม่ค่อยมีปัญหา ครับ ขณะนี้ยังไม่ค่อยมีปัญหาของมันสำปะหลังแต่ที่เห็นปัญหาคือประสิทธิภาพในการผลิตของมันสำปะหลังเนี่ยถ้า
อืม
ในเทียบอาเซียนด้วยกันเนี่ยกัมพูชาจะผลิต ด้วยต่อไร่เนี่ยค่อนข้างจะสูงมากกว่าในประเทศไทย
อืม
มากเลยนะครับประเทศไทยก็พยายามจะปรับให้มันสูงขึ้นแต่ไปดูแล้วยิวต่อไร่ของ ของกัมพูชาจะสูงกว่าเรามาก
ท้ายที่สุดอะไรท้าทายที่สุดในเรื่องของพืชเกษตรกับการปรับตัวเข้าสู่ เอ อี ซีครับ
ผมคิดว่ามีอยู่สามตัวก็คือข้าว ยางพาราแล้วก็น้ำมันปาล์มสามตัวที่ที่จะต้องจับตามองเป็นพิเศษ
อืม ครับ
ผมผม
ต้องหาคำตอบเรื่องอะไรอยากจะให้ทิ้งท้ายตรงนี้เพราะว่าจะได้เห็นภาพ
ผมผม เออผมทิ้งท้ายเรื่องข้าวแล้วกันผมว่าผมพยายามจะเสนอว่าเ, เมื่อกี้บอกว่าจะนำเสนอผมว่าอยู่อยู่สามเรื่องก็คือ สามสี่เรื่องคือหนึ่ง ต้องไปในรูปกระบวนการในการผลิตข้าวของไทย
อืม
นะครับทั้งหมดการใช้ลดยาฆ่าแมลงพวกนี้ต้องปรับใหม่ การราคาเช่าที่นาเนี่ยนะครับตอนนี้เป็นต้นทุนที่สูงมาก
อืม
เพราะนั้นอาจจะต้องมีกฎหมายอะไรเข้าไปดูแลราคาค่าเช่าที่นานะครับ
อืม
ผมเสนอสุดท้ายคือสุดท้ายเวลาจะไม่มีก็คือหนึ่ง เป็นไปได้หรือไม่ที่เราจะให้กลุ่มคนซึ่งเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องข้าวจริงเนี่ยมาบริหารจัดการ โดยรัฐบาลอยู่ออกดูข้างนอกห่างๆดูแลช่วยประคับประคองให้เข้าไปและเอื้อเอื้อสนับสนุนในเรื่องของกฎหมายหรืออะไรก็ตามที่เป็นกติกาทำให้ให้ใครเข้าไปดูแลครับให้สมาคมที่เกี่ยวข้องกับชาวนาทั้งหมดนี่แหละครับ
อืม อืม
โรงสีผู้ส่งออกสถาบันการเงิน
อืม ปกติสามส่วนนี้เขาเขาจะเป็นไม้เหมือไม้เมากันอยู่
ผมใช้นโยบายเป็นสี่ประสาน นั่นคือปัญหา
อืม
สามส่วนนี้เขารู้ดีเรื่องข้าวหมดครับ
อืม
สมาคมข้าวเขารู้ดีปัญหาเรื่องการปลูกปัญหาของชาวนาโรงสีรู้เรื่องกระบวนการสี ผู้ส่งออกรู้เรื่องการตลาดว่าตลาดต้องการยังไงรถ
ถ้าเขาอยู่ในคนคนเดียวกันนี่มันจะโอเคมากเลย
ครับ
อืม
เพิ่มของสถาบันการเงินเข้ามาผมใช้นโยบายนี้ว่านโยบายสี่ประสาน
ครับ
ทำเอ่อไม่ได้คิดใหม่ครับจีนใช้นโยบายนี้เลยครับนโยบายสี่ประสานรัฐบาลออกห่างๆแล้วก็ช่วยดูแล้ววันนี้ ภาคเกษตรกรรมของจีนเนี่ยดีขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับ
ครับและนี่ก็คือเดินหน้าประเทศไทยกับการปฏิรูปด้านการเกษตรนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มันอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
และเดินหน้าประเทศไทยวันนี้ผมและแขกรับเชิญลาไปก่อนสวัสดีครับ